ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดจากโตโยต้านั่นก็คือ Toyota Hilux Travo ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นนี้ถือเป็นความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของสายพันธุ์กระบะที่แข็งแกร่งและลุยได้ทุกเส้นทาง มีความดุดันมากยิ่งขึ้นทั้งดีไซน์และสมรรถนะ เริ่มจากภายนอก Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบใหม่หมดทั้งคัน ไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ที่เฉียบคมพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่เพิ่มความปลอดภัยในเวลากลางวัน กระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์สปอร์ตลุคที่โดดเด่นบนถนน ฝากระโปรงหน้ามีเส้นสายที่ดูแข็งแกร่ง พร้อมด้วยล้อแม็กดีไซน์ใหม่ขนาด สิบแปด นิ้วที่ตอบโจทย์สายลุยได้อย่างลงตัว ในส่วนของเครื่องยนต์รุ่นนี้มาพร้อมขุมพลังใหม่ที่ทรงพลังและประหยัดน้ำมันมากขึ้น เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดแปด ลิตรที่พัฒนาให้แรงม้ามากขึ้นจากรุ่นก่อน รองรับการลากจูงที่ดีเยี่ยมและลุยทางวิบากได้สบาย ระบบช่วงล่างถูกปรับปรุงใหม่ให้ซับแรงกระแทกได้ดีขึ้น ไม่ว่าจะถนนเรียบหรือทางขรุขระ ห้องโดยสารภายในก็หรูหรามากยิ่งขึ้น เบาะหนังแท้คุณภาพสูงหน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัสขนาด สิบ นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงคุณภาพระดับพรีเมียม เบาะผู้ขับขี่ปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางเพิ่มความสะดวกสบายทุกการเดินทาง เรื่องความปลอดภัยก็จัดเต็มเช่นกัน Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ล่าสุดมีระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยยิ่งขึ้นในทุกสถานการณ์ รถรุ่นนี้ยังมีฟีเจอร์พิเศษอย่างโหมดขับขี่แบบ สี่ ดับเบิลยู ดี ที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสภาพถนน รวมถึงระบบล็อกเฟืองท้ายไฟฟ้าที่ช่วยให้คุณลุยได้อย่างมั่นใจไม่ว่าจะเป็นดิน โคลนหรือทราย ด้านท้ายของตัวรถยังมาพร้อมกระบะท้ายที่แข็งแรงและออกแบบมาให้ใช้งานได้หลากหลาย มีช่องเสียบไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ สำหรับผู้ที่ต้องการใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้านอกสถานที่ เหมาะมากสำหรับสายแคมปิ้งหรือผู้ที่ทำงานในภาคสนาม Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกหลายรุ่นย่อยทั้งแบบขับ สอง ขับ สี่ และรุ่นสูงสุดที่มาพร้อมอุปกรณ์ออฟโรดเต็มรูปแบบ สีภายนอกมีให้เลือกมากกว่า หก สีทั้งสีพิเศษแบบด้านและเมทัลลิก เพื่อให้คุณเลือกได้ตามสไตล์ที่ต้องการ ราคาคาดการเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่ง ล้านบาทขึ้นไปขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชั่นที่เลือก ซึ่งถือว่าคุ้มค่าสำหรับรถกระบะสายลุยที่ให้ฟีเจอร์ครบขนาดนี้ ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่ใช้งานได้ทั้งในเมืองและลุยงานหนักได้ Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบหก เป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามทั้งเรื่องดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ทันสมัย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์ด้านล่างว่าคุณคิดอย่างไรกับ Toyota Hilux Travo รุ่นใหม่นี้แล้วพบกันใหม่ในรีวิวหน้าครับ